นี่เหยื่อของเราวันนี้ก็จะเป็นมันหมูหมักนะครับผม แล้วอยู่ครับผมอยู่อยู่อยู่อ่าดูเหมือนว่า ปลากดครับผม ปลากดปลากด ได้แล้วผมกับข้าวกับข้าว เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาน้องเขาล้างเกลือสักหน่อยนึงก่อนนะครับผม ดูเหมือนว่าน้องเขาเนี่ยจะมีเมือกนะครับผม ใส่ลงไปแล้วครับผมใบมะกรูด สวัสดีครับผมเพื่อนๆ คลิปนี้กลับมาพบกับผม Kala meng เหมือนเดิมนะครับผม คลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาหาตกปลากันนะครับผม คืออันนี้เนี่ยผมเตรียมมา อ่าเหมือนกับว่าเราจะมาอยู่ในป่าเลยนะ เพราะว่าผมได้เตรียมผ้ายางมาเพื่อทำเป็นหลังคานะครับผม แล้วอันนี้เนี่ยจะเป็น สัมภาระของเรานะครับผมอ่าผมเนี่ยได้เตรียมหม้อแล้วก็เตรียมข้าวสารมาด้วยนะครับผม นี่เหยื่อของเราวันนี้ก็จะเป็น มันหมูหมักนะครับผม หมายที่ผมจะตกเนี่ยจะเป็น หมายตรงที่คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเรามาดักปลาสะแงนะครับผม คือวันนี้เนี่ยน้ำลดเยอะมากนะครับผม คลิปที่เรามันดักปลาสะแงเนี่ยน้ำอยู่ข้างบนนู้นกันเลยนะ ผมขอให้มันมีตัวกินแล้วกันนะครับผม โอเคนะเพื่อนๆ หลังแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะโยนเอาไว้ฝั่งนู้นนะ ฝั่งที่น้ำนิ่งฝั่งนู้นนะผม เพื่อนๆคือตรงบ่อนี้เนี่ย ผมโยนไปสามตัวนะครับผมสามตัวเนี่ยคือมันเต็มบ่อแล้วนะครับผม อันนี้ตัวหนึ่งนะ แล้วก็ตัวหนึ่งมันคือตัวนี้นะครับผม ตัวนี้อยู่ตรงกลางนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวนี้คือตัวแรกที่เราโยนไปฝั่งนู้นนะครับผม เดี๋ยว หน้าดินตัวหนึ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไป โยนไว้ตรงบ่อข้างล่างนู้นกันนะครับผม หลังนี้กินนะผม นี่หลังนี้ เมื่อกี้เนี่ยปลามันกระตุกแล้วนะผมนี่นี่นี่เห็นหรือเปล่านี่ ตอนนี้เนี่ยผมจะต้องมา สร้างที่พักของเรากันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราสร้างที่พักเสร็จเนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะหุงข้าวเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าไม่ได้ปลาเนี่ยเราก็แค่กินข้าวเปล่านะครับผม ถ้าได้ปลาเนี่ยเราค่อยมาทำปลากินกันนะครับผม วันนี้เนี่ยผมได้เตรียมเมนูผัดเผ็ดปลามาด้วยนะครับผม แต่ก็ไม่ทราบว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะใช้อันนี้เนี่ยจุดไฟก่อนนะครับผมแล้วก็ผมก็จะตามด้วยอันนี้นะครับผม เสร็จแล้วครับผม นี่อันนี้ตามเลยนะ อืม กระดิ่งดังไปสองทีแล้วก็เงียบกิ๊บนะครับผมน่าจะเป็นไอ้พวกปลาตัวน้อยเนี่ยมันดึงเบ็ดนะครับผมเราจะมาหุงข้าวกันต่อดีกว่านะครับผม ชีวิตคนอยู่ป่าก็จะหุงข้าวกันง่ายๆเลยนะครับผม แค่นี้พอนะครับผมมื้อเดียวนะครับผม โอเคประมาณนี้เลยนะครับผม ฝาหม้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ใบใหญ่นี้แทนเลยนะครับผม ล้างซะหน่อยก่อนครับ โอเค ว้าวสุกเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะยกออกไปนะครับผม โอ้ ตอนนี้ผมก็หุงได้ข้าวแล้วนะครับผมที่เหลือเนี่ยเราก็แค่รอจนกว่าปลาจะติดเบ็ดนะครับผม แต่ดูเหมือนว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยถึงตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับผมปลายังไม่มาติดเบ็ดสักตัวเลยนะครับผม บางทีเนี่ยคลิปนี้เราอาจจะแห้วก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะรอจนกว่าปลามันจะมาติดเบ็ดนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยได้เตรียมขนมมากิน เพื่อบรรเทาหิวนะครับผมถ้าเกิดว่าเราตกไม่ได้ปลาเนี่ยเรามากินข้าวเปล่าแบบนี้เนี่ยมันก็จะเสียฟอร์มนะครับผมผมก็เลยจึงรอจนกว่าปลาเนี่ยมาติดเบ็ดก่อนนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยผมได้ย้ายเบ็ดหลังหนึ่งเอาไว้ทางนู้นนะครับผมตรงที่เป็นก้อนหินตรงนี้นะผมผมได้เอาเบ็ดตัวหนึ่งย้ายไปอยู่ทางนู้นนะผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเหลือเบ็ดอยู่สองตัวนะ ตรงนี้ตรงนี้จะเหลือเบ็ดอยู่สองตัวนะครับผม แล้วก็เบ็ดตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงใต้ต้นไม้นี้นะครับผม นี่เบ็ดตัวหนึ่ง อยู่ตรงใต้ต้นไม้นี้นะนี่กินขนมบรรเทาหิวไปก่อน ข้างในนี้ก็จะมีมันด้วยนะครับผมอร่อยมาก เอาแล้วเอาแล้วเพื่อนเอาแล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้วอยู่ครับผมอยู่อยู่อยู่อ่าดูเหมือนว่าไซส์เนี่ยโอ้โหทุกคนเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้วปลาอะไรเนี่ย เอาแล้วอุ้ยอุ้ยทุกคนอุ้ย อุ้ย อุ้ยปลากดครับผมปลากดปลากด ปลากดครับผม ปลากดปลากดอุ้ยตัวใหญ่ครับผมนี่ โอ้ สุดยอดแล้วผม ปลากดตัวใหญ่แล้วผม ได้แล้วผมกับข้าวกับข้าว นี่ครับเพื่อนๆปลากดตัวใหญ่เลยนะครับผม เอาเฮ้ย สายขาดเลยครับผม สายที่ติดกับตะกั่วตรงนี้เนี่ยขาดเลยนะครับผม ดีนะครับที่ว่ามาขาดบนฝั่งนี้นะครับผม อันนี้เนี่ยมันไม่น่าจะใช่ขาดนะมันน่าจะหลุดนะครับผม เอ็นยังอยู่เลยนะเอ็นกับตะกั่วเนี่ยยังอยู่เลยล่ะ มันหลุดนะครับผมเพื่อนๆมันไม่ได้ขาดนะ นี่รอยมัดโอ้ ดีนะครับที่ว่ามันหลุดบนฝั่งนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าหลุดในน้ำระหว่างที่เรากำลังดึงนี่โอ้จบเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมัดให้มันหนาหน่อยนะครับผม โอเคแน่นละ ตัดเรียบร้อยครับผม ใส่เหยื่อใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะโยนไว้ที่เดิมนี่แหละ เพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้ปลากดตัวหนึ่งมาเป็นกับข้าวแล้วนะครับผมเราไม่ผิดหวังเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาบ่ายโมงเองนะครับผมแต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผิดหวังกว่านั้นก็คือเมื่อเช้าเนี่ยตอนที่ผมเดินทางมาเนี่ยผมลืมเอาน้ำมันมานะครับผม น้ำมันที่เราจะประกอบอาหารเนี่ยผมลืมเอามานะคือผมเนี่ยได้เตรียมเจ้าพวกเครื่องปรุงเพื่อมาทำเป็นเมนูผัดเผ็ดปลานะครับผมแต่ดันลืมเอาน้ำมันนะครับผม ผมคิดว่าเออเดี๋ยวผมจะเอาปลาต้มยำแทนนะครับผมแต่ว่าเราต้มยำเนี่ยเครื่องเทศไม่มีเลยนะครับผม ผมจะใช้สิ่งที่ผมมีอย่างเดียวนะครับผม <laughs> คืนนี้เนี่ยมันเป็นเอ่อมันมีพริกแกงด้วยนะครับผมมีพริกแกงแล้วก็มีเอ่อเจ้าพวกพริกเม็ดใบมะกรูดนะครับผม แต่ผมเนี่ยดันลืมเอาน้ำมันมานะครับผมนี่มันจะมีพวกน้ำปลาพวกนี้อยู่ข้างในนะ ลืมเอาน้ำมันมานะครับผมโอ้โอเคนะเพื่อนๆถึงแม้ว่าเราจะไม่มีมะเขือเทศจะไม่มีเครื่องปรุงที่มาทำต้มยำเนี่ย ผมจะใช้เพียงแค่พวกเอ่อ เจ้าพวกที่ผมเตรียมมานี้เนี่ยทำนะผมยังดีนะที่ยังมีมะนาวลูกหนึ่งนะครับผมโอเคครับมาเดี๋ยวเราจะมาทำต้มยำปลากดกันนะครับผมนี่ปลากดครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะสังหารน้องเขาก่อนเลยนะครับผม อ่าผมเนี่ยจะใช้มีดอันนี้เนี่ยอ่าตีลงไปตรงหัวเขานะผม นี่ หัวของเขาอยู่ตรงนี้นะผมเนี่ยผมจะตีลงไปละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาน้องเขาล้างเกลือสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับผมดูเหมือนว่าน้องเขาเนี่ยจะมีเมือกนะครับผม นี่เทเกลือลงไปเลยนะครับผม แค่นี้พอนะอ๋อความจริงเนี่ยเราจะใช้เกลือเยอะกว่านี้นะครับผมแต่อันนี้เนี่ยเกลือผมเนี่ยได้เตรียมมาน้อยนะอันนี้เนี่ยเอาเก็บไว้เดี๋ยวปรุงอาหารนะผม นี่ล้างเกลือครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าปลาเนี่ยตัดครึ่งนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับผมแล้วก็ พื้นที่เนี่ยมันก็จะมืดๆหน่อยนะครับผม เพื่อนๆก็จะมองเห็นยากหน่อยนะผม นี่ใส่ปลาลงไปเลยนะครับผม เกือบเต็มครับผม หม้อเล็กเกิน กระเทียมสักหน่อยหนึ่งนะครับผมใส่กระเทียมลงไปเลย ใบมะกรูดครับผม ใส่ลงไปแล้วครับผมใบมะกรูด นี่เกลือของเรา ใส่เกลือลงไปแล้วครับผม นี่มะนาว ไปเลยครับผม นี่ใส่ลงไปนี่เดี๋ยวผมขอใส่พริกแกงหน่อยนึงนะใส่พริกแกงเพื่อให้น้ำเนี่ยมันแดงนะผม น้ำไม่แดงเหมือนว่าไม่อร่อยเลยนะ โอเคครับผม สุกแล้วสุกแล้ว นี่สุกแล้วครับผมปลาของเรา นี่ น่าทานเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ พื้นที่จะแคบๆหน่อยนะเพื่อนๆ คือพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะแคบนะครับผม มาเดี๋ยวผมจะตักข้าวก่อนนะ ข้าวของเราอยู่ข้างล่างนี้นะผม ตักทีข้าวแทบจะหมดหม้อแล้วครับผม อันนี้เนี่ยถ้าหากว่าผมคนเดียวเนี่ยน่าจะกินได้ประมาณสามมื้อเลยนะ ต้มยำปลากดครับผม อืม คลิปนี้เนี่ยผมมาทำตามที่เพื่อนๆคอมเมนต์กันมาจากคลิปอ่าจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม คลิปที่ผมไปดักปลาไหลสะแงะเนี่ยเพื่อนๆคอมเมนต์กันมาบอกว่าอยากเห็นผมเนี่ยมาทำอาหารกินนะครับผม ผมก็เลยจึง มาตกปลาแล้วก็มาทำอาหารกินนะครับผม นี่ปลากดของเรานะครับผม ปลากดตัวนี้เนี่ยถือว่าไซส์สวยมากนะครับผม นั่งกินข้าวไปแล้วก็นั่งดูเบ็ดไปนะครับผม อืม โอ้น้ำซุปนี่คือเปรี้ยวมากครับผมเมื่อกี้ผมใส่มะนาวไปครึ่งลูกนะครับผมลูกใหญ่ๆเมื่อกี้เนี่ย อืม เผ็ดมากเพื่อนๆ น้ำซุปเนี่ยเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดมากนะครับผม นี่ผมปลา ก้างปลาติดคอนะครับผม ช่วงหน้าฝนนี้เนี่ยอุปสรรคในการทำอาหารก็คือการก่อไฟนะครับผมเพราะว่าฟืนที่เราหาได้เนี่ยมันเปียกมากนะครับผม อืมอร่อยมากครับผม เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับผมวันนี้ผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะกลับบ้านไปประมาณห้าโมงเย็นนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะครับผมจะเหลือเวลาอีกสามชั่วโมงด้วยกันครับผม มารอลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาตัวที่สองกันหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสามสิบเก้านะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็เก็บ อุปกรณ์ของเราเสร็จละ บ้านที่เมื่อกี้ผมสร้างเนี่ยผมก็ได้รื้อเสร็จละแล้วก็ไอ้พวกขยะพวกนี้เนี่ยผมก็ได้เก็บหมดแล้วนะครับผม ที่เหลือเนี่ยผมก็แค่เก็บเบ็ดปลานะครับผมแล้วผมเนี่ยก็จะกลับบ้านไปนะครับผม คลิปนี้เราจะมาตกปลาได้เพียงแค่ตัวเดียวนะครับผมคือปลากดนะครับคือคลิปนี้เนี่ยผมมาทำตามที่เพื่อนๆคอมเมนต์กันเอาไว้ที่คลิปที่ผมเนี่ยไป ดักปลาไหลสะแงะนะครับผม แต่คลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ไปดักปลาไหลนะผมมาตกปลานะครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดปลาก่อนนะครับผมแล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย